เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มากินนำกันเด้อบัดนี้ แกะ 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 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาบีบบักนาวก่อน คือหมกปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้องจ๋า บีบซีกหนึ่งก็พอเนาะ โอ้ย ฮ้อนบูๆ อยู่ บ่เห็นโตปลาพี่น้องเอ้ย บีบบักนาว บีบซีกหนึ่งก็พอ ไปเลยพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ บัดนี้หิว ข้าวเหนียวจิ้ม จ้ำนัวๆ แซ่บคัก ไปละ บ๊ายบาย สบายดีเบิดสุผู้สุคน จุ๊บๆ